สีเลยอ่ะคู่ดึกอ่ะฝรั่งเศสอ่ะแชมป์เก่าถล่มออสเตรเลียไปตั้ง 4-1 ขาดลอยป่ะ
ค่ะโอ้ขาดลอย
แต่คู่นี้ไม่ขาดลอยท่านผู้ชมคู่นี้ถือว่าแข่งกันสูสีมากเลยครับท่านผู้ชมไปดูหน่อยครับเขาแข่งอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะ อืม
โอ้โหตีคู่กันมาเลยครับเนี่ยสูสีจริงๆ
เอ้ย
นะฟุตบอลนะไม่สูสีฝรั่งเศสถล่มแต่อันนี้สูสีเลยครับ
เราจะเห็นโอ้โหจุดจบของเขาที่เส้นชัยหรือเปล่าคะ
จุดจบเขาอยู่ที่โรงพักครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมนี่ตีคู่กันมาเลยฮะ บนท้องถนนนะครับถนนสาธารณะคลิปประมาณ47วินาทีสายหมอบก็มาครับ ถนนนิตโยนะครับที่สว่างแดนดินสกลนคร แน่นอนฮะคลิปนี้เมื่ออยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วนะครับนะโอ้ชาวเน็ตแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ก็มองคลิปแล้วเขาด่ากันฮึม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 บอกอันตรายนะครับหมอบแบบนี้นะคุณไม่กลัวเหรอจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นและที่สำคัญมันผิดกฎหมายทำทำไมนี่คนสกลนครเขาด่ากันนะครับทำแบบนี้ ล่าสุดพันตำรวจเอกอภิรักษ์ศรีหารักษาครับท่านเป็นผู้กำกับสภ.สว่างแดนดินท่านยืนยันแล้วนะครับท่านผู้กำกับบอกว่าโอ้ไม่ยากหรอกครับนะภาพจากวงจรปิด กล้อง CCTV มันก็มีนะจับภาพได้ทะเบียนรถได้ก็ตามไปจับได้เลยครับทั้งสองคนเป็นเยาวชนครับพ่อแม่พี่น้องครับ
โอ้โห
คนหนึ่งอายุ14วราพร้
โอ
อีกคนอายุ16ปี นะ
อะ
คือขนอง
พอ แล้วเนี่ยคือ เด็กมากอ่ะแล้วขับขี่บนท้องถนนน่ะคนที่จะต้องรับผิดชอบอีกหนึ่งคนคือผู้ปกครองนะคะ
นี่ผู้กำกับบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ยังไงคะ
ผู้กำกับบอกว่าดำเนินคดีคือแข่งรถในทางสาธารณะและขับขี่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและท่านบอกว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เชิญพ่อแม่ผู้ปกครองมาที่โรงพักมาว่ากล่าวตักเตือนอบรมดูแลพฤติกรรมลูกหลานให้ดีถ้าเกิดว่าผู้กำกับบอกว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองคนเนี่ย14คนหนึ่ง16คนหนึ่งเนี่ยถ้าอย่ามาแข่งมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนแบบนี้อีกคราวนี้แหละครับครั้งต่อไปพ่อแม่ผู้ปกครองถูกดำเนินคดีครับ
ค่ะ ค่ะนี่ตำรวจยังใจดีนะคะเอาจริงๆนี่ยึดมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยนะคะ
จะเตือนก่อน
ยังใจดียังเตือนก่อนอย่าหาทำนะคะคือคู่เมื่อกี้สูสีเนาะ
สูสี
จุดจบคือที่โรงพักแต่ว่า
ถูก
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง